Smith Machine PROX สุดยอดเครื่อง Smith Machine เกรดฟิตเนสที่รวมทุกเครื่องในยิมไว้ในเครื่องเดียว จัดมาให้ครบมากถึง สิบสอง ฟังก์ชัน Smith Machine Cable Station Weight Stack Half Rack Leg Press Jammer Arm Extreme Core Trainer Pull Up Station Dip Bar Storage Rack และฟีเจอร์อื่นอีกมากมายที่สามารถนำมาใช้ร่วมกับเครื่องนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็น ที อาร์ เอ็กซ์ Battle Rope Fit Light Training ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้เนื้อที่ไม่ถึง หก ตารางเมตร ทำให้ถือว่าเป็นสุดยอดเครื่อง Smith Machine เกรดฟิตเนสที่ประหยัดเนื้อที่และครบที่สุดในตอนนี้ Smith Machine PROX จาก Homefittools เริ่มต้นกันด้วยโครงสร้างของ Smith Machine PROX ที่ทำโครงสร้างให้หนาและแข็งแรงกว่ารุ่นทั่วๆไปในท้องตลาด จากความหนา สอง มิล อัปเกรดเป็น สองจุดห้า ถึง สาม มิล ทำให้เทียบเท่ากับความหนาของเครื่องในฟิตเนส จึงทำให้เครื่องนี้สามารถนำไปใช้งานได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือในฟิตเนส Smith Machine ตัวแกนบาร์เบลเปลี่ยนเป็นแบบเหล็กตันทั้งแกน ทำให้รับน้ำหนักได้มากถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม มาพร้อมกับ safety สาม ชั้น หนึ่ง ตัว safe แบบแท่งเหล็กปลอดภัยกว่าแบบเก่าถึง สอง เท่า สอง ตัว safe bar กันตกเพิ่มความปลอดภัยขณะหมดแรง สาม ตัว safe แผ่นน้ำหนัก เพิ่มองศาที่ใส่แผ่นเพื่อป้องกันแผ่นน้ำหนักไหลออกขณะเล่น นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มฟังก์ชัน leg press เข้าไปได้อย่างง่ายดาย ทำให้หมดข้ออ้างที่จะไม่เล่นขาอีกต่อไป Half Rack รับรองว่าคนที่ชอบ free weight ต้องชอบอย่างแน่นอน เพราะสามารถปรับตำแหน่งได้ถึง สามสิบห้า ระดับ มาพร้อมกับที่วางแบบ J-hook ทำให้ใช้งานง่ายและมี safety ที่ใหญ่เป็นพิเศษ สามารถรับน้ำหนักได้มากถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม จะวางแรงหรือปล่อยกระแทกแค่ไหนก็เอาอยู่ Cable Station มาพร้อมกับแผ่นเหล็กหนักถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ปรับความหนักได้ตั้งแต่ หก กิโลถึง เก้าสิบ กิโลกรัม พร้อมอัปเกรดชุดลอกจาก สี่ จุดกลายเป็น เจ็ด จุด ทำให้รู้สึกไหลลื่นและนุ่มกว่าทุกรุ่นที่มีมา นอกจากนี้ยังสามารถปรับระดับสูงต่ำได้มากถึง ยี่สิบสอง ระดับ ตั้งแต่บนสุดยันล่างสุด ไม่ว่าอยากจะเล่นท่าไหนก็เล่นได้หมด เล่นอก เล่นหลัง เล่นแขน หรือเล่นขา และท่าอื่นอีกมากมาย Jammer Arm อุปกรณ์เสริมที่เปรียบเสมือนเครื่อง plate load ในยิม ทำให้สามารถเล่นท่าที่นอกเหนือจากเครื่อง Smith Machine รุ่นทั่วๆไปทำได้ ไม่ว่าจะเป็นท่าเล่นอก ท่าเล่นไหล่ ท่าเล่นหลัง ถือว่าเป็นเครื่องที่ดึงศักยภาพของพลังแขนแต่ละข้างออกมาได้อย่างเต็มที่ Bodyweight Station จัดมาให้เต็มมากถึง สอง จุด พร้อมกับที่จับหุ้มยางอย่างดี Dip Bar มีระยะให้จับถึง สอง ระยะ ปรับระดับขึ้นลงและถอดเข้าออกได้อย่างง่ายดาย Pull Up Station สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการดึงข้อได้ถึง ห้า แบบ พร้อมกับสามารถนำอุปกรณ์เสริมมาติดตั้งเพิ่มเติมได้ เช่น ที อาร์ เอ็กซ์ Extreme Core Trainer ใช้งานคู่กับบาร์เบล สามารถช่วยให้คุณเพิ่มท่าเล่นต่างๆ ในการเล่นกล้ามได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกล้ามหลัง กล้ามแขน กล้ามท้อง และกล้ามส่วนอื่นๆอีกมากมาย Storage Rack ที่เก็บแผ่นน้ำหนัก เก็บบาร์ และอุปกรณ์เสริมต่างๆ ทำให้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อที่เก็บอุปกรณ์เพิ่ม และไม่ต้องวางอุปกรณ์บนพื้นให้เกะกะอีกต่อไป ไม่ว่าอยากจะเล่นเครื่องแบบไหนในยิม เครื่องนี้มีหมด บอกเลยว่าครบ บอกเลยว่าจบได้ในเครื่องเดียว ผ่อนได้นาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โปรตอนนี้ส่งฟรีพร้อมประกอบให้ถึงที่ และของแถมอีก สิบแปด อย่าง รีบทักมาเลยก่อนโปรจะหมด สามารถลองของจริงได้ที่หน้าร้าน เปิดให้บริการ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม